คุณผู้ชมคะในช่วง ASEAN Bit SME to AEC Plus ในวันนี้ตามสัญญาค่ะ เมื่อวานเราสัญญากันไว้ว่าซินแสหว่องยังอยู่กับเราค่ะ และในวันนี้ก็มีความพิเศษด้วย เพราะว่าซินแสหว่องพาผู้ช่วยอีกท่านหนึ่งมาแนะนำตอนนี้ต้องสวัสดีกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะแล้วก็กำลังอยู่กับซินแสหว่องนะคะสลาวุธจิระทิติพันธ์นะคะ ส่วนท่านผู้นี้นะคะ เป็นผู้ช่วยอีกท่านหนึ่งชื่อว่าร้อยตำรวจโทสุรศักดิ์ระดมสุขนะคะ ค่ะก็ต้องขอสอบถามนิดนึงว่ามาเป็นผู้ช่วยของท่านอาจารย์ได้ยังไงคะของท่านซินแสได้ยังไง
คือว่า แต่ก่อนทำงานอยู่ที่ทำงานนะฮะแล้วก็รู้จัก
ค่ะ เป็นตำรวจแน่นอนค่ะ
เป็นตำรวจแล้วก็ออกตรวจแล้วก็ไปรู้จักรู้จักก็ไปคุย
ตำรวจเชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
ไม่คือว่า ไม่เชื่อฮะแต่ก่อนเคยไปคือว่า
ค่ะ
มันมีมาตั้งแต่เจ้าของกระทิงแดงนะครับเจ้าของกระทิงบริษัทกระทิงแดงเฉลียวเนี่ยเขาสินแสมาแล้วผมก็อยู่บางขุนเทียนแต่ก่อนบางขุนเทียนก็
ค่ะ อ๋อ
ไปตรวจไปดูก็ไปดูเขาบอกเขามาทำอะไรสินแสเนี่ยเขาก็จัดสินแสคนนั้นมามาจัดมาจัดที่
อ๋อ สินแสหว่องของเราเนี่ยหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
อ๋อเป็น
สินแส
คนอื่นคนอื่น
สินแสคนอื่น
เป็นสินแสคนเก่าที่เขามาจัดให้
อ่า กระทิงแดงค่ะ
กระทิงแดง ครับเขากระทิงแดงก็เห็นเขาจัดพอเขาจัดแต่ก่อนเขาบ้านเขาหลังเล็ก
อืม
อืมพอจัดเขาก็เอ๊ะทำไมมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นฮะเดี๋ยวนี้เขาก็เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกนะครับกระทิงแดงนี่นะฮะแต่ก่อนตั้งแต่สมัยผมอยู่บางขุนเทียน
โอ้ อันนี้เลยทำให้คุณสุรศักดิ์
นะครับฮะก็เลยพอทำให้เพราะว่าผมก็เลยติดตามว่า มาดูทางนี้พอมาดูทางนี้ก็ให้เขาจัดแล้วก็ไปกับเขาเลยไปดู
อ่า อ่าฮะ
ดูเพราะเขาเห็นเขาจัดเสร็จ แล้วก็ดูประวัติคนนี้จะดีขึ้นไหมอะไรดีขึ้นไหมเขาเขาก็ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปจากคือว่าจากลบเป็นบวก
อืม โอ
ฮะอย่างบางทีลูกเขาเนี่ยสิไปเลยนะฮะไปหนีไปเลยไปสองปีสามปีไม่กลับมา
้
แล้วก็ให้เขาก็ผมก็ช่วยเขานะแบบช่วยบอกว่าไปช่วยจัดให้ที่บ้านนี่หน่อย
อืม
แล้วลูกสาวก็ออกมาตอนนี้เขามีแฟนเป็นสามีเป็นมหาเศรษฐีแหละ เจ้าของรถบรรทุกนครปฐม
วันนั้นไปครั้งแรกถึงจังหวัดสุรินทร์
อ่าฮะ
เล่าให้ผู้ชมฟังเกิดอะไร
เนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ขึ้น
นี่บอกเลยบอกว่าไอ้นี่
ยกเลยยกเลยยกเลย
ไปที่บ้านเนี่ย
ยกเลย
ที่ที่คลินิกเขานะฮะ
ค่ะ
พอเข้าไป
อ่าตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้
ไอ้ไอ้เข็มนี้อุปกรณ์เนี่ยพอเข้าไปที่บริเวณบ้านเนี่ยไม่เดินเข็มไม่เดิน
อ้าวสินแสทำไงคะไม่เดิน
เพราะว่าที่ เพราะว่าที่ตรงนั้นเป็นที่เจ้าเจ้าเก่าเจ้าเมืองเก่า
แรง ผม
แล้วเราเขาน้องสาวไม่ได้ไม่ได้จุดธูป
โทษนะ คนอื่นไม่เห็นผมเห็นเลยอยู่ข้างนอกอ่ะสูงเท่าตึกห้าชั้น
ไม่ได้จุดธูปน้องสาวไม่ได้จุดธูปเขาเป็นเพราะเขาจบปริญญาจบไอ้ทั้ง
เออ
อ่าเขาเชื่อทาง
นะ
เออ
วิทยาศาสตร์เต็มที่
เขาเชื่อทางวิทยาศาสตร์เขาไม่ได้จุดธูปผมก็เรียกมาถามบอกมันนี่ บอกทำไมจุดธูปเปล่าไม่ได้จุดบอกเฉยๆ
อืม
ผมบอกว่าจุดธูปก่อน
แล้ว
นี่
ผมก็
อืม
ขอกับคุณหมอ
ค่ะ
ขอสัญญาข้อหนึ่ง ผมทำให้คุณรวยแต่คุณต้องตั้งเจ้าที่นะ
อืม
พอคำว่าเจ้าที่หลุดจากปากผมอะไม่เกินไม่เกินสามวิอะปกติเลย
โอ
ในคลินิก
้
อันนี้เป็นแม่เหล็กนะ
มีมีเจ้าที่
อันนี้ที่เครื่องบินกับเรือเลยใช่เห็นไหม
ค่ะ
หมุนยังไงมันก็ชี้ชี้ไปทางนี้
อืม
เป็นเจ้าที่
ปกติเลยผมรู้ว่าท่านไม่ให้ผมใช้อันนี้ผมเลย
เจ้าที่
กล่าวขอความมาแล้วเก็บ พอคำว่า
อ๋อ
ตั้งเจ้าที่
ท่านพอใจแล้ว
จะพอใจเจ้าที่ในห้องนะในห้องที่ก่อนเขาทำฝัน
ท่าน เออเออเออ
อื
ต้อง
แต่แต่
ม
ถวาย
เทียบทางนั้นไม่ได้ถ่ายรูปหมดแล้วก็โอเค
ไม่ได้ถ่ายรูปตอนนั้นตอนนั้น
ผ่านไปอีก สามสี่ เดือนตั้งเจ้าที่เกิดอะไรขึ้นลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
พอสามสี่เดือนเขาก็ทำเสร็จทำเสร็จตอนนี้ตอนเช้าฮะแปดโมงเช้าคลินิกจะไม่เปิดคนยังมามาคอยคอยซื้อของทั้งทั้งที่มีไอ้ร้านทำฟันอยู่นะเขาก็
โอ้โห
สุริมีเยอะฮะร้าน
เขาก็เออ
อื
เยอะ
ทำฟัน
นั่นนะ
ม
เขาไปกันสามสี่เที่ยวถ้าเขาซื้อที่ไหนเขาก็ต้องให้สินแสไปดูให้ตรงนี้ซื้อได้เปล่าจะปลูกอันนี้ได้เปล่า
หลังจากที่ไม่เชื่อเลยคราวนี้ต้องเป็นแบบ
ไม่เชื่อเลยตอนนี้คือว่าเขาขึ้นเขาเข้าสมอง
วันที่ตั้งเจ้าที่
วันที่ตั้งเจ้าที่แล้วก็ฝน จะกลับเลยฮะ
ค่ะ
ฝนตก น้ำท่วมแค่หัวเข่าคุณเชื่อไหม
วันเดียว
วันเดียวจะกลับแล้วผมขับรถขึ้นรถจะกลับไปแล้ว ฝนเทลงมาไม่รู้มาอย่างไง
อย่างนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีไหมคะสินแส
เป็นกฎการครับเป็นกฎการนะ
ฟ้า ฟ้าเต็มใจเพราะว่า
เขาบอกเขาเขาแบบเขาอนุญาต
ชีวิตผมจะช่วยคนเราไม่เคยเบียดเบียนใคร
นั่นแหละน้องสาวก็จะบอกเอาฝนตกกลับบ้านได้เหรอเนี่ยพอเลยสุรินทร์มาหน่อยไม่มีฝนแล้ว
อืม อ๋อ
พวกออกจากตัวเมืองมาไม่มีฝนแต่เนี่ยก็เราก็
แล้วก็เป็นวิถีฟ้าที่บอก
อืม
ว่าเขาต้องดีขึ้นรวยขึ้นแล้วจริงๆอ่ะ
ประสบความสำเร็จ
เอางั้นแสดงว่าการ
ไม่กี่ปีโฉนดกลับเอากลับเอาสู่อ้อมกอดหมดใช่ไหม
โฉนดกลับมาหมดเดี๋ยวนี้กลับมาหมดแล้วเดี๋ยวนี้ซื้อที่อย่างเดียว
อ๋อ
โฉนดอยู่กับตัวไม่อยู่กับแบงค์ฮะ
อืม
<laughs> ก็บอกให้ท่านผู้ชมทราบแล้วถ้า
อย่างนี้
ถ้าผู้ชมสนใจยังไงก็ผ่านบริษัทของที่
ค่ะ
ผ่านบริษัทนี้ได้
นี่ ผู้ประถาม
โอ้โหนี่คือคุยกับท่านคุณสินแสหว่องนะคะแล้วก็คุณสุรศักดิ์นี่หลายเคสนะอ่าเมื่อวานนี้ก็คุยกับคุณสมัครก็หลายเคส
ถ้ายังมีต่อไปยังมี
อืม
ถ้าเวลาก็จำกัด
แล้วก็ไปที่อะไรแม่สอดอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะขายโรงแรมเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบล้านเนี่ย ให้ให้ผมมาแล้วให้โบชัวจะไม่ขายผมก็เอามา เอามาเสร็จทางนี้ก็ไปพักฮะตอนนี้ก็พักก็จ้างเขาก็จ้างตอนหลังเขาไปให้พักฟรีไปอุด
พักให้พักฟรี ผมไปอุดให้
อุ้ยค่าจ้างแค่ไปพักฟรีเหรอคะ
ตอน ไม่ใช่ตอนแรกพักจ้างพอตอนหลังพักฟรีเพราะอะไร
อ๋อ
ทีนี้เขาไปทำรั้วรั้วมันข้างข้างๆเนี่ยมันเตี้ยเขาทำขึ้นสูง
อุด
อื
ไอ้ไอ้
ม
ดาวร้ายที่มันพุ่งมาอุดอุดอุด
ตอนนี้ทำไงครับพอผมไปตอนหลังไปปีหลังบอกเอาไม่ใช่ปีหลังหรอกปีเดียวกันอ่ะเอาไปให้ดูเนี่ยผมมีฝรั่งจะมาซื้อนะ
ค่ะ
จะขายไหมเขาบอกผู้กองไม่ขายแล้วบอกทำไมไม่ขายล่ะ
ไม่คะ
ขึ้นไปดูแขกดิ
อืมเต็มไปหมด
เต็มสองร้อยกว่าห้องนะฮะสองร้อยกว่าไอ้นี่มันพอเสร็จไปอีกปีหลังทำอะไรครับทุบข้างล่างที่จอดรถ
แสดงว่า อืมที่จอดรถ
เป็นที่เป็นที่จอดเป็นเป็นห้องแล้วก็มีประสบการณ์นะเรียกว่าอย่างนี้
อันนี้คือ อืม
ประสบการณ์
เออแล้วก็เขาไปซื้อ
เห็นกับ
วิชาประสบการณ์
ไปซื้อตรงข้ามอีกให้เป็นที่จอดรถของโรงแรม
อืมขยายกิจการกันมากมายอันนี้คือไม่ใช่การไหว้เจ้าที่ใช่ไหมคะอันนี้คือแค่ไปปิดบางส่วน
ขยายกิจการ ไปปิดไป
ย้ายเจ้าที่ด้วย
เจ้าที่
อ๋อเจ้าที่ด้วย
ย้ายเจ้าที่ให้ถูกดวงกับที่ผืนนี้
โอ้โห
เขามีพลังดึงแขกมา
อืม
แต่นี่คนเจ้าของอยู่ที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะ
เออ
ขอบพระคุณนะคะทั้งสินแสหว่องนะคะแล้วก็
ครับขอบคุณครับ
คุณสุรศักดิ์นะคะและวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะต้องคอยติดตามรายการของเราเรื่อยๆในวันแล้วก็เวลาเดียวกันนี้จะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจต้องคอยติดตามสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ